อานิสงส์การทำบุญตามความเชื่อตอนที่สี่ อานิสงส์การสร้างกุฏิ การสร้างกุฏิเป็นบารมีอันยิ่งใหญ่ เมื่อสิ้นอายุขัยแล้วจะเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ สถิตอยู่ในวิมานอันงดงามด้วยแก้วเจ็ดประการ แวดล้อมด้วยนางฟ้านางเทพอัปสร เป็นบริวารเสวยสุขอย่างเกษมสำราญชั่วกาลนาน จะมีชีวิตที่สุขสบายไม่ลำบาก ครอบครัวก็จะรักใคร่ปองดองกัน มีความมั่นคงในชีวิตด้านร่างกาย ก็จะเป็นผู้ที่มีความรู้ดีเยี่ยม ไม่ว่าจะเรียนด้านใดก็จะเรียนรู้ได้อย่างทะลุปรุโปร่ง บุคคลที่คิดร้ายก็จะต้องแพ้ภัยตนเอง จะปลอดภัยจากสัตว์ร้ายและอาวุธต่างๆ มีอายุยืนยาว อานิสงส์การสร้างศาลา อานิสงส์การสร้างศาลาการประเรียน เป็นที่ปฏิบัติธรรมและที่พักสำหรับภิกษุสงฆ์และกำบังแดดฝนให้คนทั้งหลายที่สัญจรไปมา ย่อมให้เกิดอานิสงส์ทั้งภพนี้และภพหน้า ย่อมอุดมไปด้วยบุญกุศล ถึงซึ่งความสำเร็จที่ปรารถนา นึกปรารถนาสิ่งใดก็จะได้ตามที่หวัง อานิสงส์การสร้างหรือการบูรณะเจดีย์ จะเป็นกุศลจริยาอันประเสริฐ ก่อให้เกิดประโยชน์สุขแก่ชีวิตคนอย่างมหาศาล เพราะเป็นที่อันศักดิ์สิทธิ์ให้คนทั่วไปได้สักการะบูชา อานิสงส์ผลบุญนี้ย่อมประสบความสุขความเจริญบริบูรณ์ด้วยโภคทรัพย์และลาภยศสรรเสริญ ทั้งภพนี้และภพหน้า อานิสงส์การทำบุญด้วยการถวายจีวร อานิสงส์การทำบุญด้วยถวายจีวร ผู้ที่ทำบุญด้วยการถวายจีวรแด่พระสงฆ์ จะได้รับอานิสงส์ที่ยิ่งใหญ่ จะเป็นผู้ที่พร้อมด้วยเสื้อผ้าอาภรณ์และเครื่องประดับ มีแต่ผู้คนให้ความเคารพยำเกรง มีเกียรติเป็นที่ยอมรับของคนทุกหมู่เหล่า เมื่อใดก็ตามจะต้องพบกับความมีอุปสรรค อุปสรรคนั้นจะผ่านพ้นไปด้วยดี ภยันอันตรายต่างๆ อย่างสัตว์มีพิษและของมีคมต่างๆ ก็ทำร้ายไม่ได้ อานิสงส์ที่จะเกิดขึ้นในชาติหน้า จะเกิดมาเป็นผู้ที่มีความเพียบพร้อมด้วยหน้าตาที่งดงาม และสติปัญญาที่น่านับถืออย่างยิ่ง อานิสงส์การทำบุญด้วยการถวายเตียงนอน ผู้ที่ทำบุญด้วยการถวายเตียงนอนแด่พระสงฆ์ จะได้รับอานิสงส์ผลบุญในเรื่องของความเป็นอยู่ที่สุขสบาย จะได้นอนหลับในที่ที่อุ่นในยามหนาว เย็นสบายในช่วงฤดูร้อน ในเรื่องของสุขภาพมักจะไม่เจ็บป่วยง่าย ร่างกายแข็งแรง หากคิดจะเอาดีทางด้านการกีฬา ก็จะโด่งดังในระดับโลก เพราะจะเป็นผู้ที่มีพรสวรรค์ในด้านนี้มาก เมื่อชีวิตเข้าสู่วัยชรา ก็จะมีลูกหลานมาดูแล ไม่ต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยว นับว่าสบายตั้งแต่เกิดจนตาย อานิสงส์การทำบุญด้วยการถวายหมอน ผู้ที่ทำบุญด้วยการถวายหมอน จะได้รับอานิสงส์ในเรื่องของการเป็นผู้ที่มีความอดทนอดกลั้นเหนือผู้อื่น หากอยู่ในการแข่งขันจะเป็นบุคคลที่สร้างความกดดันให้แก่คู่ต่อสู้อย่างมาก ทำการงานใดก็จะสำเร็จ เพราะไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยหรือท้อแท้ง่าย อีกทั้งหากจะทำการงานใดก็จะมีคนคอยอุปถัมภ์ค้ำชูอยู่เสมอ อานิสงส์การทำบุญด้วยยาดมยานัด ผู้ที่ทำบุญด้วยยาดมหรือยานัดจะได้รับอานิสงส์ผลบุญให้เป็นผู้ปลอดภัยจากโรคเกี่ยวกับจมูกทั้งปวง จะได้รับรสและกลิ่นที่งดงามอย่างกลิ่นของพระธรรม เกียรติยศชื่อเสียงต่างๆจะขจรกระจายไปทั่ว จนผู้คนต่างพากันชื่นชมในคุณงามความดีที่คุณได้สั่งสมเอาไว้ บริวารต่างพากันเคารพและคอยปกป้อง ไม่ให้ได้รับอันตราย จึงเป็นผู้ที่ได้รับการปกป้องเป็นอย่างดีจากผู้อื่น อานิสงส์การถวายเสื่อสาดเครื่องปูลาดอาสนะสงฆ์ อานิสงส์ที่ได้รับคือฐานะจะไม่ตกต่ำ อย่างน้อยเท่าเดิม ฐานะทรงตัว เกิดชาติหน้าสูงศักดิ์ และหนุนเรื่องการทำภาวนาจะได้ผลไว เข้าสมาธิได้ไว อานิสงส์การทำบุญด้วยไม้กลอนประตู ผู้ที่ทำบุญด้วยการถวายไม้กลอนประตูจะได้รับอานิสงส์ส่งผลให้เป็นผู้ที่มีความกล้าหาญในทุกๆเรื่อง จึงได้รับโอกาสดีๆอยู่เสมอ จะได้รับการปกป้องคุ้มครองเป็นอย่างดีจากคนรอบข้าง ไม่ต้องทุกข์กายทุกข์ใจ ชีวิตจะสุขสบายตั้งแต่เกิดจนตาย เพราะหนทางโรยด้วยกลีบกุหลาบอยู่แล้ว นับว่าเป็นความโชคดีอย่างมาก อานิสงส์การทำบุญด้วยน้ำมันนวด ผู้ที่ทำบุญด้วยการถวายน้ำมันนวด จะได้รับอานิสงส์ผลบุญทำให้เป็นผู้ที่พรั่งพร้อมไปด้วยบริวาร ที่คอยปรนนิบัติพัดวีอย่างใกล้ชิด หากจะทำสิ่งใดก็จะมีที่ปรึกษา ส่งเสริมทั้งกำลังกายกำลังใจ สติปัญญาและกำลังทรัพย์ ส่วนการเจ็บไข้โดยเฉพาะการปวดเมื่อยต่างๆ จะไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอน จะเป็นผู้ที่มีกำลังวังชาดี หากจะเป็นนักกีฬาก็จะโด่งดังระดับโลก หรือหากจะรับราชการ ทหารหรือตำรวจก็น่าสนับสนุนส่งเสริม เพราะจะได้เป็นผู้บัญชาการอย่างรวดเร็ว การทำบุญด้วยพัด ผู้ที่ทำบุญด้วยพัด จะได้รับผลบุญในเรื่องของทางสุขภาพกายและใจที่แข็งแรง ชีวิตจะมีเรื่องสบายใจ ลูกหลานก็เป็นคนดีมีศีลธรรม ไม่สร้างเรื่องทุกข์กายทุกข์ใจใดๆให้เลยแม้แต่น้อย เกียรติยศชื่อเสียงจะโด่งดัง และมีแต่คนยอมรับนับถือจำนวนมาก ในโลกหน้าก็จะพบแต่ความสุขสำราญกายใจเช่นชาตินี้ การทำบุญด้วยการถวายรองเท้า ผู้ที่ทำบุญด้วยการถวายรองเท้าจะเป็นผู้ที่ได้รับอานิสงส์ของการเป็นผู้มีบริวารมาก จะมีคนคอยให้ความช่วยเหลือ และยกย่องเชิดชูเป็นอย่างดี ในเรื่องของโรคเกี่ยวกับเท้าก็หมดไป ไม่มีปัญหาเรื่องนี้ และหากจะต้องเที่ยวไปในที่ต่างๆก็ทำได้ง่าย ถึงจุดหมายอย่างปลอดภัย เพราะจะได้เป็นนักเดินทางที่มีชื่อเสียง ตลอดการเดินทางก็จะได้ เรียนรู้และศึกษาสิ่งต่างๆเสมอ จะเป็นผู้ที่มีประสบการณ์สูงมากคนหนึ่ง อานิสงส์ในการสร้างลูกนิมิต ส่งผลให้ไม่ว่าเราจะนึกทำสิ่งใด ก็จะทำให้สำเร็จโดยเร็วฉับพลัน สิ่งดีๆจะเข้ามาในชีวิต ประกอบการค้าขายก็เจริญก้าวหน้า ไม่ว่าจะเดินทางไปไหนก็จะแคล้วคลาดปลอดภัย จิตใจของเราจะหนักแน่น จะไม่ท้อแท้ ไม่สะทกสะท้านต่อสิ่งใดที่มากระทบ และเมื่อตั้งใจจะทำสิ่งใดก็สำเร็จได้ดั่งใจปรารถนา เหมือนดั่งที่ลูกนิมิตที่สาธุชนทั้งหลายร่วมกันสร้างขึ้น เพื่อชี้เขตพัทธสีมา เพื่อให้พระสงฆ์สามารถทำสังฆกรรมในโบสถ์ได้โดยสมบูรณ์ อานิสงส์ในการสร้างลูกนิมิตสามารถแก้กรรมให้กับผู้ที่คิดสิ่งใดวางแผนอะไรไม่ได้ เป็นไปตามที่คิดมีจิตใจอ่อนไหว หาจุดยืนในตัวเองไม่ได้ โลเลท้อแท้ ไม่ตั้งมั่น ทำอะไรสำเร็จช้า มีอุปสรรค ประกอบการค้าไม่เจริญก้าวหน้า อานิสงส์การถวายยานพาหนะ อานิสงส์หลักของการให้ยานพาหนะย่อมทำให้มีพาหนะเดินทางดังใจปรารถนา จะไปทางบกทางน้ำหรือทางอากาศ ก็สะดวกราบรื่นปลอดภัยถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพ มีความสุขในการเดินทาง บุญจากการให้ยานพาหนะนี้ยังทำให้การเดินทางในวัฏสงสาร สะดวกราบรื่นปลอดภัยจนกว่าจะถึงพระนิพพาน อันเป็นที่หมายปลายทางของพวกเราและมวลมนุษยชาติอีกด้วย อานิสงส์การทำบุญด้วยการทำความสะอาดเจดีย์ ผู้ที่ทำบุญด้วยการทำความสะอาดเจดีย์ นับว่าได้รับอานิสงส์ที่ยิ่งใหญ่เช่นกัน เพราะจะทำให้ชีวิตมีแต่ความสงบราบรื่น คิดจะทำสิ่งใดก็ไร้อุปสรรค หากตายไปแล้วก็จะได้ไปจุติในแดนสวรรค์ มีผู้คนและบริวารห้อมล้อมและปรนนิบัติตลอด นับว่าจะได้รับอานิสงส์นี้ทุกชาติ ไปเลยทีเดียว จิตใจนั้นก็ค่อนข้างดีงามพ้นจากกิเลส ใครๆก็อยากอยู่ใกล้อยู่เสมอ เพราะมีแต่ความเมตตานั่นเอง อานิสงส์การทำบุญด้วยการถวายไม้เท้าค้ำยัน ผู้ที่ทำบุญด้วยการถวายไม้เท้าค้ำยันแด่พระภิกษุสงฆ์ ผลบุญนี้จะทำให้ได้รับความสบายใจในการครองชีวิต ไม่ต้องพบเจอกับปัญหาอุปสรรค จะมีคนคอยปกปักรักษา ให้แคล้วคลาดจากพยันอันตรายต่างๆ จะมีลูกก็จะพึง พึ่งพิงได้ลูกจะดี ไม่นำเรื่องหนักใจมาให้ จะเป็นคนที่มีชีวิตที่มั่นคง เหมือนไม้เท้าที่คอยค้ำยันไว้ กล้าหาญในการทำกิจต่างๆ ทำให้คนรอบข้างที่คิดร้ายหวาดกลัว และพ่ายแพ้ไปในที่สุด โดยส่วนใหญ่แล้ว ผลบุญนี้จะส่งผลให้เป็นคนดวงแข็ง จบ อานิสงส์การทำบุญตามความเชื่อตอนที่สี่